สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำไอเดียหรือว่าแนวคิดนะครับในการออกแบบงานด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับว่าเราจะออกแบบอย่างไรให้งานออกมาน่าสนใจนะครับ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ออกแบบด้วย PowerPoint นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับจะเริ่มจากการสร้างสไลด์เปล่าขึ้นมานะครับ1สไลด์ เสร็จแล้วจะไปนำภาพฉากหลังเข้ามานะครับไปที่เมนูแทรกแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ จากนั้นทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับกดปุ่มแทรก ทีนี้พอดีรูปแบบที่ผมต้องการเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางจอเกินไปนะครับผมต้องการให้ยืนอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะทำการตัดในส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับโดยการคลิกไปที่รูป แล้วก็มาที่ปุ่มครอบตัดตรงนี้นะครับคลิกไปที่เครื่องมือครอบตัดครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดเมาส์แช่ไว้นะครับที่ขีดดำๆตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเข้ามานะครับว่าเราจะตัดออกแค่ไหนนะครับส่วนผมตัดแค่นี้ คลิกหนึ่งครั้งที่ครอบตัดนะครับส่วนที่ไม่ต้องการก็จะหายไปนะครับ เสร็จแล้วจะกดเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วก็ย้ายรูปนะครับมาอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้พื้นที่ด้านซ้ายเหลือเยอะๆนะครับพื้นที่แบบก็จะให้อยู่ฝั่งขวาแบบนี้ ทีนี้นะครับตรงนี้เราต้องการสร้างเป็นพื้นที่สีดำขึ้นมานะครับเพื่อจะทำการตกแต่งข้อความหรือว่าโลโก้นะครับ ก็ไปคลิกที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ พอมาเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเราก็ทำการนะครับวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา เอาเท่าขนาดที่เราต้องการนะครับว่าเราจะเอากว้างแค่ไหนนะครับผมจะเอาประมาณนี้นะครับปล่อยเมาส์ เสร็จแล้วนะครับเส้นกรอบรูปร่างจะเลือกแบบไม่มีเส้นกรอบนะครับ และจะให้ภาพนี้นะครับมีลักษณะเอียงนะครับ ทำยังไงนะครับก็ให้คลิกขวาที่รูปสี่เหลี่ยมนี้แล้วก็มาที่ เครื่องมือแก้ไขจุดนะครับคลิกไปที่แก้ไขจุดนะครับเราจะเห็นจุดดำ4จุดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกไปที่จุดดำตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นจุดขาวนะครับสำหรับปรับ2ตัวแบบนี้นะครับ ให้เรากดเมาส์แช่ไว้ที่จุดดำตรงนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับมันจะเห็นเป็นเส้นประแบบนี้แล้วก็ลากเมาส์ออกมาแบบนี้นะครับในขณะที่เราลากเราจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะเส้นเฉียงแบบนี้แล้วนะครับ เราจะเอาเอียงเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับเราค่อยปล่อยเมาส์นะครับ เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนสีตัวนี้เป็นสีดำนะครับไปที่เติมสีรูปร่างนะครับแล้วก็จะเลือกเป็นสีดำ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ จะทำการคัดลอกขึ้นมาอีกรูปหนึ่งนะครับ โดยการคลิกลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับเราก็ได้มาอีกหนึ่งภาพแล้วนะครับ ทีนี้ขยับมานะครับ แต่ในภาพนี้เราต้องการให้มันมองทะลุฉากหลังด้วยทำอย่างไรนะครับ ก็จะมาที่นะครับเมนู รูปแบบตรงนี้นะครับ มาที่เมนูรูปแบบนะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่ปุ่มนี้นะครับ จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่คำว่าเติมนะครับ คลิกลงไปที่คำว่าเติม เราก็เห็นคำว่าความโปร่งใสนะครับ ให้ทำการลากแท่งนี้นะครับ หรือจะพิมพ์ตัวเลขเอาก็ได้นะครับ ว่าเราจะเอาโปร่งใสเท่าไหร่นะครับ ขณะที่เราลากเราก็จะมองเห็นตัวนี้ว่าเราจะเอาโปร่งใสเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้สัก 40% นะครับ เสร็จแล้วค่อยปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ขยับอีกนิดนึง โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาทำในส่วนของโลโก้นะครับวิธีการทำโลโก้ก็ไม่ยากนะครับ ก็จะมาที่เครื่องมือวงกลมนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ เพื่อให้วาดแล้วมันกลมนะครับ จากนั้นก็ทำการลงสีนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ใส่สีลงไป เส้นกรอบรูปร่างมีไหมนะครับในที่นี้จะเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นนะครับจะทำให้มีเส้นประภายในรูปนี้ทำยังไงนะครับ ก็ทำการคัดลอกนะครับ Ctrl แช่ไว้ก็ได้นะครับ ลากวงกลมขึ้นมาอีกหนึ่งวง แล้วก็นะครับเติมสีรูปร่างจะเลือกแบบไม่เติมนะครับ จะเลือกแบบไม่เติม ตอนนี้มันยังไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วมาที่เส้นกรอบนะครับ จะเลือกเป็นเส้นกรอบสีขาวเริ่มเห็นเส้นแล้วนะครับ จากนั้นมาที่เส้นกรอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเลือกเป็นแบบเส้นประนะครับในที่นี้จะเลือกเป็นแบบเส้นประ เส้นประ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้เส้นประหนากว่านี้ก็มาที่เส้นกรอบความหนานะครับแล้วก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาหนาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ย่อให้เล็กลงนะครับ เล็กลงนิดนึงนะครับ แล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้เส้นประมาแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากพิมพ์ข้อความเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ครับ กล่องข้อความนะครับ คลิกลงไปที่กล่องข้อความ แล้วก็ กดเมาส์แช่ไว้นะครับ วาดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์ชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ จะเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับเป็นสีขาวหรือสีเทานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนฟอนต์นะครับเปลี่ยนฟอนต์ ให้เป็นฟอนต์ที่น่าสนใจนะครับ ใครไม่มีฟอนต์ก็ไปโหลดจาก font.com นะครับ ทีนี้จะขอเปลี่ยนเป็นฟอนต์ เจอแล้วนะครับ Printable for you นะครับชอบฟอนต์นี้นะครับสวยดีนะครับจากนั้นก็จะขยายฟอนต์ขึ้นนะครับ เอามาไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะ Copy นะครับขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนข้อความนะครับ เป็นคำใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ อาจจะลดขนาดฟอนต์ลงนะครับ สอนสร้างสื่อ หรือไม่ก็นะครับเปลี่ยนสีนะครับให้แตกต่างนะครับ แล้วแต่ไอเดียนะครับตรงนี้ จากนั้นก็อาจจะมีขีดเส้นด้านล่างนะครับก็มาใช้เส้นธรรมดาตรงนี้นะครับมาที่เส้นแล้วก็ วาดลงไปนะครับ นี้ แล้วก็สีของเส้นขนาด ความหนานะครับ ก็มาไว้ตรงที่เรา วางแผนออกแบบไว้นะครับ โอเค ได้ละนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับเพราะว่า Channel ของผมนั้นนะครับมันมีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ทีนี้เราก็จะไปหาจาก Google นะครับก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการพิมพ์ค้นหานะครับในที่นี้ก็จะพิมพ์คำว่า Facebook แล้วก็วรรคนะครับ PNG นะครับ Facebook PNG แล้วก็จะเลือกเป็นแบบค้นรูปนะครับ จากนั้นเราก็ ไปหาดูว่านะครับเราต้องการโลโก้สัญลักษณ์ตัวไหนนะครับเอามาทำสวยๆนะครับ ในที่นี้ผมสนใจตัวนี้นะครับผมก็คลิกไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็จะคลิกขวา คัดลอกรูปภาพนะครับ กลับมาที่ PowerPoint นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับก็จะวางรูปภาพลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะย่อนะครับทำการย่อขนาด ให้เหมาะสมนะครับ ได้แล้ว Facebook นะครับในส่วนของ YouTube นะครับก็จะไปหาโลโก้ของ YouTube นะครับก็จะ search เปลี่ยนจาก Facebook เป็น YouTube นะครับ PNG เหมือนกันนะครับ YouTube PNG นะครับสาเหตุที่ใช้คำว่า PNG นะครับก็คือภาพมันจะมีความโปร่งใสของฉากหลังนะครับเราไม่ต้องเอาฉากขาวมาด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จะไปหาดูว่าเราสนใจภาพไหนนะครับสนใจภาพนี้ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกขวาคัดลอกรูปภาพนะครับ เมื่อได้แล้วกลับมาที่ PowerPoint ก็ Ctrl V นะครับแล้วเราก็ ย้ายนะครับแล้วเราก็ย้ายนะครับย่อขนาด ครับให้เหมาะสม โอเคนะครับ มานี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการมีข้อความโปรยนะครับเราก็คลิกที่นะครับกล่องข้อความนะครับจากนั้นนะครับวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วปล่อยเมาส์นะครับพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปนะครับ แลกเปลี่ยน เรียน รู้และ แบ่งปันนะครับอาจจะเป็นคำโปรยหรือเป็นสโลแกนของ Channel เราก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนสีนะครับเราจะเอาสีอะไร ในที่นี้จะใช้สี นี้ แล้วก็เอามาวางนะครับ หรืออาจจะใส่สัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรเข้าไปให้มันน่าสนใจก็ได้นะครับ พิมพ์เพิ่มเติมลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ พอได้ละนะครับ จัดตำแหน่งให้สวยงามนะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้นะครับภาพที่ไปใช้ในการตกแต่งช่องหรือว่างานนำเสนอสไลด์นะครับหรือว่าเอาไปทำรูปภาพอื่นๆนะครับเป็นสื่อเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ไปลองออกแบบดูนะครับ PowerPoint นะครับสามารถสร้างสรรค์งานของเราได้ตามที่เราปรารถนาเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ